ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ลัทธิอนุตตรธรรม เราก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกค่ะ ลัทธิอนุตตรธรรม ตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าเลยนะคะ โรงเรียนดังจังหวัดอุบลนะคะ จัดอบรม ลัทธิอนุตตรธรรม ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าจะถูกหักคะแนน แต่มีนักเรียนบางส่วนนะคะ ที่ไม่เข้าแล้วก็โวยวาย โรงเรียนที่จัดอบรม ลัทธิอนุตตรธรรมขึ้น แล้วทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ดราม่าขึ้น ติด ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่งของวันนี้เลยนะคะ ผอ.ได้สั่งยกเลิกกลางคันไปแล้วนะคะ เพราะว่าแฉปัญหาโครงสร้างเพียบ เอ้า มาได้ยังไงตอนแรก งงเลยค่ะ ทุกคน งงไหมคะ ตอนแรกคุณไม่รู้เลยเหรอว่ามันเป็นยังไง ลัทธิอนุตตรธรรม เมื่อวันที่สองธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี มีการจัดอบรมค่ายธรรมที่มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จำนวน สิบแปด ห้องเรียน เข้ารับการอบรม ซึ่งมีนายดุริยะจันทร์ประจำผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวเปิดการอบรม เป็นประธานด้วยนะคะ แต่ถูกยกเลิกไปแล้วค่ะ แต่ภายหลังเข้ารับการอบรมปรากฏว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งไม่ยอมเข้าการอบรม เนื่องจากว่ามีการเข้ารับการอบรมลัทธิอนุตตรธรรม ซึ่งเป็นลัทธิความเชื่อหนึ่งที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะทุกคน ไม่ใช่พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นลัทธิอนุตตรธรรมสอนว่า จิตวิญญาณเท่านั้นที่จะมาจากพระองค์ธรรมมารดา ร่างกายเป็นเพียงที่พำนักชั่วคราว การได้รับการถ่ายทอดวิถีอนุตตรธรรมคือ ทำให้เราได้รับสิ่งที่วิเศษ สามอย่างคือ หนึ่ง มโนทวา สอง สัจจคาถา สาม ลัญจกร การขอรับวิถีธรรมจะนำพาตัวเองขึ้นไปสู่ความเป็นนิรันดร โอ้โห ทุกคนคะ เราไม่รู้ความหมายเลยค่ะ ช่วยแปลด้วยค่ะ มันคืออะไรคะ มโนทวา สัจจคาถา แล้วก็ลัญจกร ต่อมาข้อความในทวิตเตอร์ ซึ่งอ้างว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราช ชื่อโรงเรียนนะ พระพุทธศาสนาเลยนะคะ แล้วคุณเอาความเชื่อแบบนี้มาได้ยังไงเนี่ย ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าว กระทั่งดันให้ บี เอ็ม Flash ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่ง โดยส่วนมากระบุการจัดอบรมดังกล่าวไม่เหมาะสม เพราะถ้านักเรียนไม่เข้าการอบรมก็จะถูกหักห้าคะแนน กระทั่งผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชต้องสั่งให้หยุดการอบรมช่วงบ่ายทันที นอกจากนี้ยังมีทวิตเตอร์ของผู้ปกครองนักเรียนเข้าไปโพสต์วิพากษ์ถึงการบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนเช่น เรื่องโครงการอาหารไม่มีสุขอนามัยเพียงพอ ปล่อยให้นกพิราบไปเกาะในถ้วยชามอาหารให้บริการเด็ก และมีมดอยู่ในขนม บางโพสต์ระบุเรื่องสุขอนามัยโรงเรียนไม่เคยตรวจสอบ แต่เรื่องลัทธิเสรีภาพของนักเรียน ทางโรงเรียนตั้งกฎระเบียบขึ้นมาใหม่อย่างเข้มงวด ภายหลังจากที่นายดุริยะจันทร์ประจำผู้อำนวยการโรงเรียนคนใหม่เข้ามารับ หน้าที่ได้สองเดือนค่ะทุกคน เพิ่งเข้ามาเองได้สองเดือน เช่น ชุดพละซึ่งก็เป็นชุดที่ทางโรงเรียนกำหนด และก็เป็นไปตามกฎของกฎกระทรวง แต่วันที่มีการเรียนพละไม่ให้เด็กนักเรียนใส่ไป ตั้งแต่ช่วงเช้าซึ่งกลายเป็นประเด็นของปัญหาเด็กนักเรียน ต้องถือชุดนัก เอ้ย อะไร เช่น ชุดพละซึ่งเป็นชุดที่ทางโรงเรียนกำหนด และก็เป็นไปตามกฎของกระทรวง แต่วันที่มีการเรียนพละไม่ให้เด็กนักเรียนใส่ไป ตั้งแต่ช่วงเช้า ซึ่งกลายเป็นประเด็นของปัญหาเด็กนักเรียนต้องถือชุดพละไปเปลี่ยนที่โรงเรียนอ้าวมีอย่างนี้ด้วย โดยข้อเท็จจริง โดยข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นการที่รับรู้ทั้งกระทรวง แต่ละโรงเรียนก็จะมีแบบชุดพละของโรงเรียนของตัวเอง แต่กลับบังคับให้เด็กใส่ไปเฉพาะในช่วงของการเรียนพละเท่านั้น ทั้งยังไม่มีห้องในการเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่เป็นห้องน้ำรวม อ้าว โดยเด็กนักเรียนจะต้องดำเนินการเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ ซึ่งจะต้องมีการเข้าไปในแต่ละครั้งก็ไม่สะดวก โอ้โห ทั้งนี้นายดุริยะจันทร์ประจำผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชเปิดเผยว่า เป็นวิชาเรียนวิชาศาสนา แต่เด็กว่าเป็นลัทธิอื่นกำลังให้ทางชมรมผู้ปกครองกำลังให้ทางชมรมผู้ปกครองรองผอ.ฝ่ายวิชาการและครูสาระสังคมคุยกับผู้จัด ซึ่งถ้าไม่ดีก็จะยกเลิก อืม มันควรที่จะยกเลิกมันคืออะไรก็ไม่รู้ และในส่วนประเด็นอื่นๆที่อยู่ใน ทวิตเตอร์ โจมตีนั้น ก็มีการพูดคุยกับเด็กนักเรียนแก้ปัญหาภายในกรอบ ถ้ามีการออกกฎระเบียบเกินไปก็จะต้องมีการพูดคุยกับเด็กนักเรียนตัวแทน หัวหน้าชั้นเรียน เก้าสิบเก้า ห้อง โอ้โห เยอะมากค่ะทุกคน จากจำนวนนักเรียน สามพันแปดร้อย คน โอ้ และครูที่ปรึกษาในวันที่ หก ธันวาคมนี้ ถ้ามีประเด็นอะไรที่จะเอาลงใน Twitter ก็จะได้มีการพูดคุยหรือขัดแย้งกันต้องแก้ไขเป็นจุดๆไป จุดที่เป็นปัญหาใครเป็นคนทำให้เกิดปัญหา ปัญหานั้นเด็กคับข้องใจอย่างไรก็ต้องใช้กระบวนการภายในโรงเรียน ซึ่งไม่ใช่เป็นนโยบายที่กระทบ ประชาชนในมุมกว้าง โอ้โห สุดยอด คืออะไรทุกคน ยังไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะ เพิ่งเจอข่าวของมติชนออนไลน์ค่ะ